ครับสวัสดีครับร้านอาร์มเกษตรยนต์ครับผม วันนี้ผมมานำเสนอขายกระบะอเนกประสงค์นะครับ ของใหม่จากทางร้านนะครับ แล้วก็จะมีคาดนะครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับ แล้วก็เป็นหางตัดหญ้าครับผมหางตัดหญ้าครับอ่ะเดี๋ยวผมเริ่มที่กระบะก่อนนะครับ แคบสุดทางร้านเรามีอยู่ประมาณ 90 เซนของรถไถน้อยนะครับ รถไถน้อยประมาณ 90 เซนนะครับ ตัวนี้ กว้างที่ 90 นะครับ ใส่รถไถเล็กนะครับ ใส่รถไถเล็กรถไถจิ๋วนะครับ ตัวนี้ผมขายอยู่ที่ 3,700 รวมส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ 3,700 บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง แล้วก็เป็นขนาด 1 เมตรนะครับ ขนาด 1 เมตรขายอยู่ที่ 5,100 นะครับ 5,100 ถ้าเป็นดำได้เป็น 6,100 นะครับ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเช่นกันนะครับ จะมีระบบดำได้กับดำไม่ได้นะครับสำหรับ ขนาด 1 เมตรนะครับนี่ครับ ถ้าดำไม่ได้จะเป็นแบบนี้ก็คือ 5,100 บาท พร้อมส่งฟรี เก็บเงินปลายทาง ถ้าท่านใดที่ จ่ายเงินเลย เรามีส่วนลดให้ 200 บาทนะครับ ก็ส่งฟรีให้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มาดูที่ความกว้างเมตร20นะครับเมตร20ถ้าเป็นธรรมดา เราขายอยู่ที่ 6,700 บาท รวมส่งฟรีนะครับ 6,700 บาท ผมส่งฟรีให้และก็เก็บเงินปลายทาง ถ้าเกิด เราอยากได้นะครับ ถูกกว่านี้ก็ ผมมีส่วนลดให้ 200 บาทนะครับ ถ้าโอนจ่ายเลยนะครับ หรือว่าท่านที่มารับเองที่หน้าร้านนะครับ ก็มี ส่วนลดให้อีกนะครับ ส่วนลดให้อีกนะครับสำหรับที่มารับเองหน้าร้านนะครับ แล้วก็มาดูที่เมตร20ดำได้นะครับ เมตร20ดำได้ ผมขายอยู่ที่ 7,700 บาท ราคานี้รวมส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง ถ้าท่านโอนจ่ายเลยก็ลดไปเลย 200 บาทนะครับ ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ในส่วนของเมตร40นะครับ ขนาดความกว้างที่เมตร40ร้านเราไม่ได้ส่งนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยขนส่งเขาไม่รับนะครับ เขาไม่รับมันกว้างมันใหญ่เกินนะครับ1เมตร40เซนนะครับ ตัวนี้ 8,500 ครับผมไม่รวมส่งนะครับ ตัวนี้ถ้าสมมุติว่าท่านใดอยากได้แบบดำได้ก็ต้องสั่งมัดจำไว้ก่อนนะครับ ทางร้านเราทำแบบธรรมดาอย่างเดียวนะครับสำหรับความกว้างที่เมตร40เซน ฝากด้วยครับ แล้วก็มาดูที่คาดครับผม คาดขนาดความกว้างอยู่ที่1เมตร90เซนนะครับ1เมตร90เซน เป็นของใหม่จากทางร้านนะครับ ราคาขายอยู่ที่ 4,700 บาท 4,700 บาท ผมส่งฟรีให้เก็บเงินปลายทางเหมือนกันนะครับ 4,700 บาทนะครับสำหรับคาด ครับความกว้างอยู่ที่1เมตร90นะครับ เพราะว่าถ้าผมทำ2เมตร ขนส่งไม่รับอีกกว้างเกินนะครับ สามารถปรับได้ 3 ระดับนะครับ ปรับให้เอียงให้ตรงนะครับนี่ มีรูระดับอยู่ 3 รูนะครับ ปรับให้เอียงให้ตรงนะครับคาด ถ้าเอาไปใส่รถใหญ่ก็ใช้คาดนาคาดนาได้อยู่ คาดกบเมล็ดข้าวอะไรพวกนี้พอได้นะครับ แต่ถ้าใส่รถเล็กก็สามารถเอาไปคาดไร่คาดตอข้าวโพดอะไรพอได้นะครับ เหล็กไม่ได้ทำหนามากนะครับ ก็ เอาผมอยากทำให้มันพร้อมส่งนะครับสำหรับใครที่อยากได้หนากว่านี้ แล้วก็ เหล็กหนากว่านี้กว้างกว่านี้ สามารถมาสั่งทำที่หน้าร้านได้นะครับ แต่ว่าท่านต้องมารับเองไม่มีบริการส่งนะครับ ถ้าส่งก็คิดตามระยะทางนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ 4,700 บาท รวมส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง ถ้าท่านโอนจ่ายเลยแค่ 4,500 นะครับ แล้วก็ตัดหญ้าครับ ตัดหญ้าผมขายอยู่ 17,500 บาท พร้อมย้อยปั่นสลิปคลัตช์นะครับ ตัดหญ้า 80 เซนระยะตัดที่ 80 เซนนะครับ ก็คือเราตัดไปเนี่ย เอาตลับเมตรวัดเนี่ยได้ 80 เซน แต่ว่าถ้า body จริงๆ ก็อยู่ประมาณ 90 เซนครับผม 17,500 บาท พร้อมยอยสลิปคลัตช์นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ร้านอาร์มเกษตรยนต์จำหน่ายอุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถมือ 2 มือ 1 นะครับ หรือว่าจะเป็นรถไถ เราก็มีนะครับฝากไว้ด้วยครับ 0638375592 ครับ ร้านอาร์มเกษตรยนต์ครับผม